สวัสดีสบายดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ เราจะมาดูวิธีเฮาสิเปลี่ยนอันต้นนี้แล้วจ้าเด้อ ต้นแก้วสารพัดนึกเนาะค่ะเนาะ เฮาสิย้ายกระถางเนาะค่ะเนาะ อันนี้ดินหมักใบก้ามปูที่เฮาเฮ็ดไว้เนาะจ้า มีอินทรีย์วัตถุนะคะ แล้วเราก็ฮองก้นกระถางแล้ว แล้วเฮาก็สิย้ายกระถางเนาะจ้า นี่นะคะ นี่นะคะ ย้ายมาไว้กระถางนี้ เอาใส่แต่ละมือก็ได้นะคะ ใส่นะคะ ใส่ มันมักโปร่งๆ นะจ๊ะ บ่ซั้นฮากเขาสิเน่าเนาะค่ะเนาะ ถ้าหนักเลาะแซะ เพราะว่าแก้ว เดี๋ยวนะจ๊ะเด้อ แป๊บหนึ่ง นี่นะคะ เสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ เฮารดน้ำนะจ๊ะเนาะ นี่เด้อพี่น้อง ได้เอาหญ้าออกละ หางหงส์กำลังแตก ทันได้ใส่ปุ๋ย สิใส่ปุ๋ยแล้วเด้อจ้ะ อันนี้สนเขียวสนไล่ยุงนะคะ ใส่ปุ๋ยเนาะจ้ะเนาะ กำลังแตกเนาะจ้ะ มึงแมง แมงบ่งกะเลนมากิน เนาะจ้ะ ได้เอาหญ้าออก ได้สิใส่ปุ๋ยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ลงใหม่เนาะจ้า ที่ชำไว้มันแตก มันออกฮากแล้วเนาะจ้า จนว่ามันทันได้อันนี้แล้วนะคะ อันนี้กำลังงาม นี่เนาะจ้า นี่ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งที่ชำไว้เนาะจ้า นี่ นี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ชำน้ำก็สิออกฮากไวอยู่ ได้ปลูกไวเนาะจ้าเนาะ จ้า
ล้างท่อน้ำให้เจ้าแน่นะ ล้างอะ
แล้วนี่อีกสองถังเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าสิมาแบบตอนกิ่งเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวจะมาตอนกิ่งเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวสิตอนกิ่งให้เบิ่ง อันเนี้ยเฮาแบบ มันจะประหยัดน้ำแล้วก็มันก็สิประหยัดน้ำเนาะค่ะเนาะ สอบกันประมาณ 20 มื้อ ก็ฮากเดินแล้วเนาะจ้าเนาะ แล้วเราก็เอาลงปลูกได้เนาะค่ะเนาะ เอาลงดินได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าสิมาตอนนั่น ตอนกิ่งหมากผู้หมากเมียให้เบิ่งเนาะจ้า อันนี้ใบอัน นั่นเห็นบ่ ฟิโลหูช้างเนาะค่ะเนาะ ฟิโลหูช้างเนาะจ้า นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ เดี๋ยวมันก็ออกฮากเนาะจ้าเนาะ อันนี้เพิ่ง เซตนี้เพิ่งลงได้ประมาณ 3-4 ประมาณ 4 วันค่ะ อันนี้หมากกอเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอบหน้า คลิปหน้าจะมาตอนกิ่งหมากผู้หมากเมียเนาะค่ะเนาะ อุ้ย เป็นแมงบง แมงบงกะเลนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อ ฝากกดไลค์แหน่เด้อจ้า พี่น้องสุขุสุขคนเนาะจ้า ขอบคุณค่ะ